สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อาการนอนไม่หลับเรื้อรังอาจนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมีสาเหตุจากความเครียด และเจ้าความเครียดนี่แหละค่ะ ที่เป็นเสมือนตัวเร่งให้อาการทุกอย่างแย่ลง วันนี้เรามีประสบการณ์สุขภาพของแขกรับเชิญ ที่สามารถแก้ปัญหาอาการนอนไม่หลับได้โดยไม่ต้องพึ่งพายา ส่วนอะไรคือตัวช่วยเขาสามารถนอนหลับสนิทได้ ไปหาคำตอบกับคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเจ้าของกิจการร้านขนมปังนมสดนะคะ ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ชื่อร้านปังจังครับ
ร้านปังจังตั้งอยู
ครับผม่ มันอยู่ที่เอ่อถนนพงสุริยาครับผมเชิงสะพานจอมเกล้า
ที่ ค่ะ ค่ะ
ใกล้กับธนาคารออมสินครับ
ค่ะ เราสามารถมองเห็นสะพานได้เลยนะจากตรงนี้นะคะ
อ่าได้
แล้วก็เห็นบอกว่ามีสูตรพิเศษด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยจะมาขอพูดคุยกับพี่สมศักดิ์เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาทางด้านสุขภาพที่ครั้งหนึ่ง
ครับ
เล่นเอาแบบว่าเนาะเราเกิดปัญหา
เอ่อ
คือนอนไม่หลับแล้วก็พอตื่นขึ้นมาก็ไม่สดชื่นด้วยเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่า คือต้องบอกว่าเดิมทีเมื่อก่อนพี่ทำงานอยู่ธนาคารนะครับแล้วทีนี้ว่าตอนนั้นงานธนาคารน้องก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นงานที่เครียดนะครับพอเครียดไปปุ๊บเนี่ยพี่เป็นคนจริงจังกับงานไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอมันมารู้ตัวตอนที่ว่าแบบเอ่อพอนอนการนอนเนี่ยมันไม่ smooth มันจะไม่ดีเหมือนกับว่าปกติเราหลับตื่นตื่นเดี๋ยวตื่นทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนั้นทีนี้พี่ก็คิดว่าเอ้ยทำไงพี่ก็พึ่งยาหมอทีนี้พี่ก็ดูแล้วมันช้าเออพี่ก็ฟังวิทยุนี่แหละวิทยุโฆษณาของคุณของรายการเออลั่นทุ่งทั่วไทยเนี่ยมันก็จะมีเพลงที่พี่ชอบอยู่แล้วเป็นเพลงเก่าๆเพลงอะไรทุกทุกอย่างในในเพลงเนี่ยคือเราฟังแล้วสบายใจนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ได้ยินน้ำเห็ดพี่ก็ว่าเออทำไมมันมันจะดียังไงคือตัวเองศรัทธาเห็ดอยู่แล้วต้องบอกศรัทธาเห็ดอยู่แล้วพยายามเอาเห็ดสามอย่างมาต้มกินมาผัดกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอกินไปกินมาดีขึ้นก็บอกให้แฟนกินทีนี้แฟนเขาเป็นนิ้วล็อกนิ้วล็อกเนี่ยไปหาหมอหมอบอกว่าให้ผ่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ถามหมอก็ยิงกลับไปว่าถ้าผ่าแล้วเนี่ยจะหายไหมหมอบอกมีโอกาสกลับมาเป็นอีก
ค่ะ
ทีนี้พี่ก็บอกว่าเอออย่างนั้นเธอก็อยู่เฉยๆก่อนแล้วกันก็ฟังน้ำเห็ดนี่แหละเอาลองกินดู
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองกินดู
ค่ะ
พอดูแล้วเขาบอกว่านิ้วเขาหายแล้วนะอะไรไม่เป็นอย่างเงี้ยพี่บอกเฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะต้องไม่ไปหาหมอหมอก็เป็นลูกค้าที่นี่หมอก็หมอก็ยังเจอหน้าหมอหมอก็ยังถามว่าเออไม่เห็นไปไปจัดการอะไรเงี้ยบอกไม่ต้องแล้วหายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วคุณหมอเขาไม่ตกใจเหรอคะว่าอืมผังผังผืดที่เกิดขึ้นอยู่ดีๆมันก็จะแบบหายไปได้เอง
ทีนี้ปุ๊บ เออ ครับคุณหมอน่ะตกใจแต่ว่าเราไม่ได้บอกคุณหมอว่าเรากินอะไรใช่ไหมครับคุณหมอเห็นว่าเราเราดีขึ้นแล้วเขาก็เลยไม่ได้เซาซีว่าเอ้ยจะต้องไปผ่านะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเป็นเชิงธุรกิจหมอก็ไม่ไม่ได้อะไรกับเราใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้พอกินพอรู้สึกว่าพอแฟนเขากินดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เออก็เลยกินต่อเนื่องคือจากการที่เคยกินเออวันละสองเวลาเช้าเย็นใช่ไหมตอนหลังมาเหลือหนึ่งเวลามันก็สามารถที่จะดูแลเขาได้
ค่ะ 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 แล้วตัวพี่สมศักดิ์เองปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับ มัน
ครับผม
ช่วย ให้ดีขึ้นได้บ้างยังไงบ้างคะ
เอ่อช่วยให้แบบว่าการหลับเนี่ยหลับลึกขึ้นพอหลังจากกินน้ำเห็ดไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันดีขึ้นการนอนเนี่ยเออ
ค่ะ
timing มันยาวขึ้นระยะเวลาในการนอนเนี่ยนอนได้ลึกขึ้นยาวขึ้นนะครับถึงมันจะไม่ไม่ไม่ดีเหมือนกับว่าคนปกตินอนแต่ว่าเราก็พอใจในระดับหนึ่งว่าโอเคนะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงทิ้งน้ำเห็ดไม่ได้ไงคราวนี้พอกินไปแล้วเนี่ยเราเห็นว่ามันดีเราก็เลยอยากบอกต่อให้คนอื่นเนี่ยกินด้วย
ค่ะ
เราก็เลยเอามาทำเป็นธุรกิจ
อ
นะครับที่เห็นตามหน้าร้านนี่ที่เราตั้งโชว์เนี่ยเพราะว่า
ืมค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราไม่กินเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะบอกคนที่เป็นลูกค้าหรือว่าเป็นคนที่รู้จักกันได้ว่าเออมันดีจริงนะเพราะเห็นว่าดีจริงเนี่ยไม่งั้นเขาเห็นว่ามันดีจริงอ่ะใช่ไหมครับก็ถึงได้ได้มาสนใจบางคนก็ซื้อไปกินอะไรไปกิน
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็เลยเกิดธุรกิจตัวนี้นะครับ
อ๋อ คือเกิดจากการที่เราเองก็อยากบอกต่อ คืออยากส่งมอบ
อ่า อ่าสิ่งดี
เนาะสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะเราเองก็เคยผ่านพ้นหรือว่าอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ
ๆใช่ครับ
รวมถึงคนใกล้ตัวด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับ
เขาผ่านพ้นมาได้เราก็อยากให้คนอื่นผ่านพ้นบ้าง
ครับผม
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้ววันนี้นะคะ ฟ้ารุ่นรุ่งเองก็มีสิ่งดีๆค่ะ มาส่งต่อนะคะ เรื่องของสุขภาพนั่นเองนะคะ กับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
ครับผมขอบคุณคร
ขอบพระคุณนะคัะ
บครับผม
เพียงแค่คุณสามารถควบคุมความเครียด และเลือกเติมเต็มสุขภาพด้วยของขวัญจากธรรมชาติ อย่างต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด mushroom plus เท่านี้คุณก็สามารถมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้แล้วล่ะค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ